ของสถานีตำรวจเทศกาลปีใหม่ 2566
ทางร่วมทางแยก ซ่อมแซมไฟฟ้าแสงสว่าง ทำความสะอาดป้ายจราจรและเครื่องหมายจราจรให้มองเห็นชัดเจน
ทางด่วนหมายเลข 241 นะครับผมทางด้านทางเลี่ยงเมืองเลี้ยวซ้ายนะครับมุ่งหน้าสู่ถนนมิตรภาพนะครับ
รางวัลที่1นะคะ นะคะมีซองสนับสนุนเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจผู้
ผู้แทนนะครับผมผู้นำชุมชนนะครับหัวหน้าส่วนราชการหรือผู้แทนหน่วยงานอื่นนะครับผมที่ให้เกียรตินะครับผมมาร่วมนะครับผมกิจกรรมเปิดศูนย์อำนวยความสะดวกและปลอดภัยในห้วงเทศกาลปีใหม่ 2566 ในคราวครั้งนี้นะครับผมก็พิธีการเสร็จสิ้นนะครับผมโดยสมบูรณ์นะครับ